สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้า จับตาอีกเจ็ดเดือนเกิดภัยธรณีพิบัติ คำทำนายอาจารย์โอเล่ อีกเจ็ดเดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติ หลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส หลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึงสามคน พร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคม ก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นาน ก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง สวรรคตด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนจับตามองก็คือ อีก เจ็ด เดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีกสองคนจะเป็นใครที่จะจากไป ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ช็อก เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายชี้ไทยมีนายกสองคน ย้ำหลังสงกรานต์สยอง หมอปลายพรายกระซิบ เผยดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผ็ดร้อน เลือกตั้งใหม่ ไม่เห็นท่านยมกระซิบ เห็นภาพการพูดคุยที่ลงตัวสองฝั่ง ฝ่ายค้านและรัฐบาล และจับมือร่วมกัน ร่วมมือร่วมใจของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคน พิธีกรถามย้ำ บทสนทนาคืออะไร เล่าได้ไหม หากย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ก่อนๆ หลวงพี่ปายกับไทยรัฐทอล์กจะไม่เคยทักข้อมูลเยอะมากเท่านี้มาก่อน วงเล็บ ถึงแม้ว่าจะมั่นใจในการทำนาย แต่ทุกครั้งก็ยังมีความกังวลใจ เมื่อบทสัมภาษณ์ออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ยิ่งหนึ่งปีให้หลัง มีภาพลักษณ์เป็นภิกษุณี ก็อาจจะมีความไม่เหมาะสมอยู่บ้าง แต่ครั้งนี้ หลวงพี่ปายให้รายการมาที่บ้านอีกครั้ง ขอย้ำว่าบทสัมภาษณ์นี้เราคุยกันเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหลวงพี่กล่าวว่า อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้ต้องพูด ดวงการเมืองจากนี้จนถึงพฤษภาคม หลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไร ใครขึ้นแท่นว่าที่นายกคนใหม่ มีเลือกตั้งปี หกหก หรือไม่ คนแดนไกลได้กลับบ้านไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เริ่มจากพิธีกรให้หลวงพี่เชิญท่านยมเข้ารายการด้วย เลือกตั้งใหม่มีนายกรัฐมนตรีสองคน หลังสงกรานต์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอชี้แจงก่อนว่าใช้คนละศาสตร์ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นน่ะ การเปลี่ยนดวงของทางหลวงพี่จะเปลี่ยนในวันที่สิบห้ามีนาคมแล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่ง ในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์รู้สึกว่าจะมีการตัดสินใจใหญ่ในช่วงนั้นจนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ยุบสภาเหรอ ไม่แน่ใจแต่มีการตัดสินใจอย่างใหญ่หลวงของใครคนใดคนหนึ่ง ของประเทศไทยทั้งหมด ว่าเขาจะทำยังไงขอหยิบพวยวันเกิดของแต่ละคน เมื่อวานวงเล็บยี่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นการตัดสินใจใหญ่ ไม่มีไม่มีถามว่าแล้วเห็นได้อย่างไรก็ท่านยมค่ะ ท่านบอกว่าเมื่อวานน่าจะไฟนอลแล้วจะอยู่หรือจะไปจะทำอย่างไรกันแน่ ที่ประกาศไว้อาจจะเป็นแค่พูดให้ดีใจแต่คนที่ทำให้สนใจน่ะ จะบอกเลยว่าปีนี้คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ยี่สิบเอ็ดคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณประยุทธ์ ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆมีอีกคนคือสิบเอ็ด คุณประวิตร แต่สิบเอ็ดน่ะ นี่ตัดไปก่อนนะท่านยมบอกว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยจะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังแต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนใครจะอยู่ใครจะไปแต่ขึ้นทั้งคู่นะความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายไพรกระซิบได้ออกมาทำนายดังนี้ครับเลขกระทบชะตาชาวไทยและชาวโลก เลขกระทบชะตาชาวไทยและชาวโลกภิกษุณีปายกล่าวว่าเลขหกกระดกพร้อมพัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าตัวเลขพุทธศักราชนี้ตามหลักของท่านยมหมายถึงอะไรบ้างเลขสองตัวหลังของข้างล่างตามหลักของท่านยม เลขสองคือ การที่มนุษย์ ชอบโชว์ชอบเด่นดังชอบความรุ่งเรืองผ่านทางช่องไหนก็ได้ฉันขอดังไว้ก่อน ส่วนเลขห้าเป็นเลขที่พยายามดึงเรื่องของความเชื่อขึ้นมา ของไทยจะเป็นเรื่องของศาสนาคำพูดส่วนเลขห้าข้างล่างคือเรื่องของความเชื่อศาสนา เรื่องของศีลธรรม แบ่งซ้ายแบ่งขวาขึ้นอยู่กับสองตัวหลังส่วนเลขหกข้างล่างถือว่าเป็นอะไรที่ตกต่ำเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทาง เมื่อสองตัวมาเจอกันตกต่ำคูณสองจะมีเหตุในเรื่องของเกี่ยวกับน้ำสะเทือนเรื่องของการระเบิดใต้น้ำหรืออะไรที่แบบแทนที่มันจะตกทีเดียวน่ะแต่ตกคูณสองความแรงความอันตรายความเสียหายคูณสองพิธีกรถามย้ำว่า ที่กำลังจะบอกนี่ ว่ามีโอกาสจะเกิดสึนามิ ภิกษุณีปายกล่าวว่าเราไม่พูดคำว่าสึนามิ เรื่องของนิวเคลียร์ที่ลงใต้น้ำ ทำให้วงแหวนสะเทือนเป็นไปได้ วงแหวนสะเทือนทำให้เกิดสึนามิได้เช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจัยมันไปด้วยกันได้ ซึ่งเลขหกสองตัว สองตัวนี้น่ะมันก็มีผล มีเหตุทำให้คนเสียชีวิตจากของเหลวค่อนข้างเยอะ เรื่องของการเดินทางก็เยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เรื่องของความมีชื่อเสียง เรื่องของคนอยากดังก็จะเสียชีวิต หรือมีเรื่องของการแตกหัก ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน พิธีกรกล่าวว่า หมายถึงว่าคนที่ดังอยู่แล้ว จะมีการทะเลาะวิวาท มีการแตกหักกัน เสียชีวิตด้วย ภิกษุณีปายกล่าวว่า คำว่าดังในที่นี้ไม่ได้ อาจจะหมายถึงดาราเท่านั้น เป็นในวงการหรือคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง จะมีเรื่องของการเสียชีวิต คำทำนายสถานโลก หมอดูอีทีเกี่ยวกับดวงเมืองไทย หมอดูชื่อดังระดับโลก หมอดูอีที เสียชีวิตไปอย่างสงบในช่วงเวลาราวๆตีสี่ ที่เมืองย่างกุ้งเมียนมา โดยหมอดูอีทีเป็นหมอดูชื่อดัง มาอย่างยาวนานหลายสิบปี มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำนายทายทักที่แม่นยำยิ่งกว่าตาทิพย์ โดยเฉพาะเลขหลายตัวบนธนบัตรของผู้ที่มาเช็คดวงชะตา เพราะมีความแม่นเหมือนตาเห็น เหตุนี้เลยทำให้ชื่อเสียงของหมอดูอีทีโด่งดัง ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้รวบรวมคำทำนายสถานโลกที่หมอดูอีทีเคยทำนายเกี่ยวกับดวงเมืองไทย เท่าที่จำได้ แม่นหรือไม่แม่นมาดูกัน ฟันธงตระกูลชินวัตร ทักษิณยิ่งลักษณ์ สูญหายไม่เหลือซาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมอดูอีที หมอดูชื่อดังชาวพม่า ได้ทำนายดวงประเทศไทย บางช่วงไว้ว่า ขณะนี้เป็นจุดต่ำสุดของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนในประเทศจะมีการต่อสู้กันเอง ทำให้เกิดความสูญเสีย แต่หลังจากผ่านวิกฤตไปได้ ประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยหมอดูอีทีทำนายไว้ว่า ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ เรื่อยไปจนถึงเดือนกันยายนและตุลาคม โดยใช้เวลาประมาณ หกถึงเก้า เดือน และสถานการณ์จะเริ่มคงที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยตลอดทั้งปีจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลง และในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีแห่งความหวังใหม่ของประเทศไทย โดยที่มีผู้นำผู้มีอำนาจ รัฐบาลปัจจุบันจะสูญหายไม่เหลือซาก ทั้งนี้หมอดูอีทีไม่ได้ระบุว่าเสียชีวิตหรือต้องหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ และ ในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยจะเป็นดั่งฟ้าสีทองผ่องอำไพ ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนั้น จะเกิดขึ้นโดยประชาชนไม่ใช่กองทัพ ความคืบหน้าล่าสุด พระพยอมเตือนสงฆ์ลงหน้าหน้าทอง แตะตัวจับมือสีกา เป็นศิษย์นอกครู จะมีแต่ตกต่ำ สามสิบ มีนาคม จากกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง โพสต์ภาพพระสงฆ์ทำพิธีลงหน้าหน้าทองให้กับสีกาหลายคน โดยมีพฤติกรรมการแตะเนื้อต้องตัว ใช้นิ้วแตะหน้าผาก และจับมือ ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ดราม่าในโลกโซเชียลว่าไม่เหมาะสม ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าวกับพระพยอม หรือพระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาส กล่าวว่า การลงหน้าหน้าทองโดยปกติแล้ว จะต้องใช้ธูปและเทียนในการทำพิธี แต่จากกรณีนี้จะเห็นว่า เป็นการจับด้วยมือแตะหน้าผากสีกา ตนเพิ่งเห็นเป็นรายแรก แต่จะมีที่อื่นอีกหรือไม่ตนไม่ทราบ แต่ครั้งนี้เห็นชัดเจน ตนจึงขอใช้คำว่าศิษย์นอกครู ธรรมดาแล้วพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมครู ครูเสก ครูสวด ครูเจิม ครูศักดิ์ เป็นครูที่นอกเหนือจากพระบรมครู ใครที่ไม่เอาพระพุทธเจ้าเป็นบรมครู แต่ไปนับถือครูอื่นแทน และมาอ้างว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าทำได้ ตนมองว่าไม่ควรทำ ถ้าทำลงไปแล้ว จับสีกาไปแล้ว ถือว่าอาบัติ ถือว่า โลกะวัชชะ แต่ละวัดน่ะที่คิดจะทำแบบนี้ ขอให้รักษาประเพณีเดิม เอาดอกไม้ธูปเทียน เอาดอกบัวเคาะก็ว่ากันไป ซึ่งทางวัดตนนั้นก็ไม่มีการทำพิธีเช่นนี้ เพราะเป็นการหากิน ถ้าจะเป็นพระ แค่บิณฑบาตก็ควรจะพอแล้ว ให้หาวิธีอื่นมาทำแทนดีกว่า จะไปจับจะไปแตะขนาดนั้น ในการที่พระสงฆ์ทำเช่นนี้ เป็นการผิด ถ้าไม่เอาพระพุทธเจ้าเป็นบรมครู ไปนับถือครูอื่น ก็จะมีแต่ตกต่ำ จะต้องเดือดร้อนในใจภายหลัง เพราะจากที่ดูแล้วพระสงฆ์ที่ทำพิธีอายุก็ยังไม่มาก ซึ่งการทำพิธีลงหน้าหน้าทองมีหลายแบบและมีเยอะ อย่าเป็นผีเน่ากับโรงผุ เป็นผู้หญิงน่ะก็อย่ายื่นหน้ายื่นตาไปให้พระ เป็นพระก็อย่าหมิ่นเมไปเกี่ยวข้องกับพรหมจรรย์ ทุกอย่างจะได้บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบ